สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมีข่าวมาเตือนภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ข่าวจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ได้โพสต์ข้อความเตือนภัยสำหรับท่านไหนที่ได้รับข้อความนะคะ ส่งเข้าเบอร์มือถือของเรานะคะ ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาไปเอาเบอร์มือถือเรามาได้อย่างไรนะคะ บางท่านได้รับข้อความว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์เงินกู้นะคะ ในวงเงินเท่านั้นเท่านี้ แล้วเขาก็จะมีลิงก์นะคะ ข้อมูลให้เราคลิกแล้วกรอกข้อมูลส่วนตัว ให้พึงระลึกไว้เสมอเลยนะคะ ว่าอันนั้นคือมิจฉาชีพ ซึ่งเขาจะมาหลอกลวงเอาข้อมูลของเราค่ะก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อด้านหน้า Facebook นะคะ สื่อโซเชียลต่างๆนะคะ เขาได้ออกมาโฆษณาเกี่ยวกับแอปพลิเคชันกู้เงินต่างๆมากมายเหลือเกินไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่จะกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ หลายๆสถาบันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเช็คให้ดีก่อนค่ะ เพราะว่าบางสถาบันนะคะ เขาคิดดอกเบี้ยมหาโหดเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่จะกู้เงินนะคะ ขอให้เช็ครายละเอียดรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อ ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยให้ดีก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเช็คได้นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างที่ทางช่องจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนท่านไหนที่ได้รับข้อความแบบนี้ส่งเข้าเบอร์มือถือนะคะ แล้วก็ให้คลิกนะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้พึงระลึกไว้เลยค่ะ ว่าเป็นมิจฉาชีพอย่าได้กรอกข้อมูลส่วนตัวใดๆของเราเป็นเด็ดขาดนะคะ ซึ่งเขาจะเอาข้อมูลส่วนตัวของเรานี้ไปทำข้อมูลทุจริต หรืออาจจะไปแฮ็กข้อมูลเกี่ยวกับการเงินของเราก็เป็นได้ หรืออาจจะนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปกู้เงินกับสถาบันการเงินอื่นๆ แล้วทำให้เราเป็นหนี้ก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็เตือนภัยกันไว้นะคะสำหรับในยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งมีความเดือดร้อนทุกหย่อมย่านนะคะ ก็ไม่วายที่จะต้องเจอมิจฉาชีพกลุ่มคนพวกนี้นะคะ มาสร้างความเดือดร้อนให้พวกเราค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารทั่วถึงนะคะ สำหรับครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องไว้จะได้ไม่พลาดกับการอัปเดตข่าวใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ